เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูห้องครัว พอแล้ว
อ่า
พอที่แล้วรู้สึกเหมือนโดนขโมยไข่ สวัสดีทุกคน และนี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มานั่งเปิดคลิปแบบเป็นทางการจริงๆสักที ก็แนะนำตัวคร่าวๆแล้วกันว่าเราชื่อจ๋านะ แล้วก็ปัจจุบันเรียนปริญญาตรีปีที่สอง จริงๆมาเรียนอังกฤษได้หลายปีแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งเริ่มทำช่อง YouTube สักที ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมา room tour กัน แล้วก็พาดู Facility ในหอพักที่อังกฤษ แล้วก็น่าจะทำ weekend vlog รวมไปด้วยเลย เพราะว่าจะพามาดูว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เราอยู่หอเราทำอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะลงไปซื้อของมาทำกับข้าวกันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ใช่ เรากำลังจะไปสเปนครับ
แล้วก็มีแขกรับเชิญที่
วันนี้เราจะไปสเปน
ก็คือเรานั่งบัสฟรีของหอพักมาลงที่มหาลัย
เราจะทำให้ตัดยากๆไว้นะครับ
แล้วก็เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวจะ
เราจะพูดแทรกเข้าไปเยอะๆมันจะตัดยาก
นั่ง จากมหาลัย นั่งบัส นั่งบัสสาธารณะ จากหน้ามหาลัยลงไปในเมืองกัน
พูดภาษาธารณะทำไมครับผม ทำไมไม่เรียก public transport
Public เร็วๆรีบข้ามถนน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูห้องครัว ให้ดูนู่น มีที่ใส่ของแบ่งๆกัน เพราะว่าหอเราแชร์กับเพื่อนแฟนเวทอีกหกคนนะ แล้วก็มีทีวี มีโซฟา ใครมี Netflix แล้วก็ Disney Plus ก็เอามาเปิดดูตรงนี้ได้ แล้วก็มีโต๊ะกินข้าว ถ้าใครจะกินข้าวก็กินได้แต่ส่วนใหญ่เรากินข้าวในห้อง เพราะว่า เพราะอะไร
เราไม่อยากยุ่งกับคนอื่น
ไม่ใช่ เพราะว่าเราอยากดู YouTube
แล้วไหนบอกว่าตรงนี้มี YouTube
ก็ไม่อยากมาแย่งคนอื่นดูไง เพราะเราดูกันสองคน
อ๋อ ไอ้ก็บอกไปว่าเผื่อสังสรรค์เข้าใจไหมแต่บางทีเราแบบเรียนบ้างก็รีบๆเราก็แบบว่าอยากจะอ่านหนังสือไปด้วยกินข้าวไปด้วย
ใช่แล้ว ใช่
ถามว่าใช่ไหม
ไม่
<laughs> ไม่อยากยุ่งกับคนอื่นด้วยแหละถูกแล้ว
นี่ทำ ทำกับข้าวไว้แล้ว
อ่ามันคืออะไรครับ
เพราะฉะนั้น ทำไมน้องไม่น่ากินเลยอะก็คือผัดผักไก่ที่เราว่าสองคนพอปะ
อ่าสองคนน่าจะพอนะเออเออแล้วเดี๋ยวทำไข่ดาวเพิ่มใช่ไหม
จริงเหรอ โอเคใช่ใช่ใช่
ผัดผักผัดผัก
เอ้ย
นะครับ
แล้วก็
บอกแล้วให้ใส่ซีอิ๊วดำ
easy อยู่แป๊บเดียว แล้วก็จะเสียงดังมากๆเสียงดังเข้ากล้องไหมเนี่ย เพียงหน้าคือเขากล้อง
ใช่ เปิดไฟด้วยดีไหม นี่มีไฟด้วย ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
มันน่าตื่นเต้นตรงไหน ตกใจ
มาดูดีกว่าครับ โดยภาพรวมของครัว ไม่เห็น ไม่เห็น
ไม่ต้องบอกอย่างนี้ว่าที่หออ่ะเขามีตู้เย็นธรรมดาให้สองตู้ เจ็ดคนก็แบ่งกันใช้
สวัสดีครับ ตอนนี้เข้าสู่รายการล้างตู้เย็นนะครับผม
หกคนเจ็ดเอ้ยเจ็ดคนก็แบ่งกันใช้
ครับผม เดี๋ยวต้องขออนุญาต
แล้วก็มีแล้วก็มีตู้ตรงกลางที่เป็น
อ่าโอเคครับ อ่าอ่า
แช่ของฟรี
อ่าดูใหม่ เฮ้ยทำไมตู้ตรงกลางมันใหญ่กว่าตู้สองอันนะครับ
คือมันเป็นของฟรีที่เอาไว้แช่ของทุกคนเนี่ยมีเจ็ดชั้นก็แบ่งกันคนละชั้นแต่ว่าของเราก็คือโดน มีคนเอามาแหมะ มีคนเอามาแหมะ
ไหนบอกแบ่งกันไง
ก็ใช่ขนาดนี้ให้คนละชั้นละ
ก็ไม่ก็ก็คือแบ่งกันไง
ก็คือแบ่งกันแล้วก็เอามาแหมะด้วย
<laughs> เอาไปแบ่งหมายถึงว่าชั้นที่ล่างก็มีคนเอามาแบ่งอีกรอบนึงเออ
ใช่เอามาแบ่งให้ฟาง
ก็ถือว่าสะดวกสบายครับ
ใช่แล้ว
ถ้าบางทีก็ถ้าเกิดท่านเข้ามาในหอนี้ครับ ท่านอาจจะพบว่า
ว่า
นมท่านหายไปแล้วก็เป็น
ไม่ใช่ไม่เคยหายยังไม่เคยหาย
อ๋อ แต่อะไรที่หายไป ที่รู้สึกว่าหายไปดีกว่า อะไร
หอที่แล้วเหรอ
เออ
หอที่แล้วรู้สึกเหมือนโดนขโมยไข่
จริงเหรอ ทำไมเขารู้สึกว่าเป็นไอศครีมวะ
เออไอติมก็หายรอบที่แล้วอ่ะ
คือเอาจริงๆนะ ผมผมอ่ะไม่แน่ใจว่า กินไปเองหรือเปล่า
ไม่คือ
นี่ disclaimer นะ
ไม่ประเด็นอะคือมันหายไปแล้วครึ่งหนึ่งอะคือมันเหลือประมาณแบบหนึ่งในสี่อะคือกินไปแล้วอะแต่ไม่รู้ว่าแบบ มันหายไปได้ยังไง
รู้สึกว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนกินเองแล้วเขาลืม
ไข่เขา อยาก อะไรอะ
แน่นอนที่รักนั่นแหละเป็นคนกินไปเองเว้ย
ไม่เขาสันนิษฐานว่าไอคนที่แบบมันมาหลอยใช้กับเขาอะมันน่าจะหยิบขึ้นมาแบบย้ายอะแล้วน้องร่วง เพราะว่าไอฮาเกนดาสอะฝาเวลาเปิดแล้วอะมันจะหลวมอะหมายถึงว่าเวลาปิดแล้วมันไม่ลงดีๆอะ
ร่วมแล้วล่วงแล้วยังไงอ่ะมันไม่เปิดแต่ว่ามันก็มีพลาสติกซีลนี่
ไม่ใช่ก็คือกินไปแล้วไง แล้วคือมันน่าจะร่วงอะแล้วไอ้พนักงานก็น่าจะแบบเออเขาเดา
อ๋อมันก็เลยเอาไปทิ้งให้แต่มันก็ไม่บอกที่รักแล้วมันก็ไม่จ่ายเงิน
ใช่ใช่เขาเดา ใช่เขาเดาแต่ว่า
มันครัวก็
ควรเละมากเลยปีที่แล้ว ไม่แต่ว่าปีนี้ดีแล้วปีนี้ดีแล้วปีปีนี้ที่
เอ้ยไม่ไม่แต่ว่า อ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน คือเอาจริงๆก็แนะนำนิดนึงดีกว่าป่ะว่าสำหรับคนที่จะมาอยู่ครัวแชร์แบบเนี้ย คุยกันตั้งแต่
ใช่คุยตั้งแต่เริ่มเริ่มว่าแบบ
แรกๆอืม ค่ะแบ่งเวรทำความสะอาดอะไรยังไงกันอืม
กรุณา ใช่ ปีนี้เราก็เลยจัดการทำตารางเปลี่ยนถังขยะ
ใช่ ตารางยังไงครับ
ตารางยังไง ไม่ก็คือใคร
โอ้อันนี้ใครเป็นคนทำครับผม
อ๋อมีอยู่คนเดียวที่ทำ
อ่านไม่รู้เรื่องเลยครับผม
ใช่ ไม่ก็คือ
<laughs> ให้เหม็นกลิ่นไข่ดาว
น่ารักไหม
นี่ไข่ดาวครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับเฮ้ยไข่ดาวนะครับ
ไม่รู้จักไข่ดาวไม่เคยเห็นไข่ดาว
ข้าวอ่ะไม่เอามาเวฟอ่ะ
อยู่กับนู้น
เวฟยัง
เวฟอยู่เวฟเสร็จแล้วน่ะ
จริงเหรอ
เปิด
อยู่ตรงไหน
ร้อนอ่ะ น่ากลัวแท้ เมื่อกี้แม่ถ่ายตอนกินข้าวให้ทุกคนดูสคริปต์มาตอนเย็นเลยนะเนี่ย ยังไม่เลิกยังไม่เลิกกันซอมบี้ โอ้ยภูมิใจอ่ะ เฮ้ย แต่งหน้าดีป่ะ
ดูมาเยอะ
แต่งหน้าแต่งหน้าดีป่ะ
ดู ดูมาเยอะ
แต่ตาดำมันน้อยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปฮาโลวีนปาร์ตี้ที่ reception ที่หอเขาจัด
ซึ่งอาจจะไม่มีใคร <laughs> อาจจะมีแค่เรา
<laughs> ใช่เพราะคนส่วนใหญ่เขาน่าจะไปแบบว่าของมหาลัยเพราะมันอันใหญ่กว่าแต่ว่า
เฮ้ย มาถ่ายตรงนี้
โอเค
มาถ่ายตรงนี้เร็ว
พอแล้ว
อะไรวะ
พูดใหม่
รีวิวหนะครับงานฮาโลวีนวันนี้เป็นไง
<laughs> เป็นยังไงอ่ะก็สนุกสนุกอะ
คือไม่ใช่ ไม่ใช่หมายหมายถึงแบบว่ามัน
<coughs> ก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็ไปนั่งคุยกันเฉยๆ
เรามาเร็ว <laughs> คนอื่นนั่งกินข้าวอยู่
ใช่เราไม่มีใครเลย <laughs>
เขางานเขาบอกเขาเริ่มหกโมงเรามาหกโมงเลย
ใช่ เราเป็นคนตรงเวลา
อืม
แต่ไม่มีใครมาเลย
เฮ้ยทำไม กล้องเริ่มสั่นอ่ะ
ทำไมกล้องเริ่มสั่นอะไร <laughs> เขิน
ทำไมอ่ะหน้าแดงไหมเนี่ยเราน่ะ อ๋อไอ้นั่นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะบัตรบัตรอ่อน
ใช่ใช่ปัดปัดมาเยอะ
อ่าบัตรอ่อนอ่าปั่นมาเยอะ
แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีอะ
เออก่อนหน้านี้ไม่มีตอนออกมา
ตื่นมาเข้ายิม ตื่นมาทำไม ทำไมไม่มาแต่เมื่อวาน
เย็นยังวะ
ยิมโล่งมากๆเลย เพราะอะไร ทำไมยิมถึงโล่ง
ไปดูเลย
เพราะตื่นมาเข้ายิมตั้งแต่กี่โมง กี่โมงวะ แปดโมง ทีนี้ก็ไม่สายอะแต่ว่า
วิธีออกกำลังกาย หนึ่ง สอง สาม
ก็คือข้อดีของยิมที่เนี่ย ก็คือเราสามารถจะมาเข้าตอนไหนก็ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เพราะว่าเรามีคีย์การ์ดห้อง ซึ่งเราสามารถแตะเข้ายิมได้ตลอด
ใช่แล้ว
ก็คือถ้าไม่อยากมาตอนคนเยอะๆ ก็มาสักตีห้าดีไหม
ตีห้าซักผ้าดีกว่าตีห้า นี่ อ่ะ
อะไรสักอย่าง
อะไร ไม่ต้องเคลียร์ไงเพราะว่ามันในนี่
multitasking อะ
มันมามันมา
อากาศดีมาก
อ๋อผิดผิดผิด
เฮ้ย
<laughs>
อยากสวยต้องทำยังไงคะ
อย่าหลังคอม
วันนี้อากาศดีมากๆเลย ก็เลยจะ
อากาศดีตรงไหนวะเมฆเต็มไปหมด
ก็ดีหมายถึงว่าเดี๋ยวมันก็สว่าง
<laughs> คือดีอ่ะ
เดี๋ยวมันก็สว่างอย่าก่อกวนได้ไหม
คือ อ๋อใช่ใช่
ก็เลยเดี๋ยวจะไปหาร้านนั่งกินอาหารข้างนอกกัน
ไปดูกันเลย
ซึ่งจริงๆก็ ซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ไปกินบ่อยอะนะ นานๆทีถึงจะได้ไปกิน
ไปดูกันเลย
อะไรข้างนอก โอ้ยเลิกไปดูกันเลยสักทีได้ไหม หน้าม้าแตกด้วยไหมนะ บอกทุกคนว่าเรากำลังจะไปหาอะไรกินข้างนอก
บอกทุกคนว่าเรากำลังจะออก
ทำไมเราถึงต้องเดิน
ออกกำลังกายครับ
เพราะว่าบัสไม่มา
ทุกครั้งที่เราเดินเนี่ย เราจะได้เผาผลาญแคลอรี่นะครับ
ให้คนดู park ดีกว่า อันนี้คือ park ใกล้ๆ park ใกล้ๆหอ สามารถเดินมาได้ทุกเมื่อ เดินมาได้กี่นาทีวะห้า ห้านาทีสิบนาที เอ้ย ไม่ถึงสิบนาทีอะ บางทีก็จะแบบว่ามีเด็กๆมาเล่นฟุตบอล
มันมีปักธงนะ
บางทีเขามาเล่นอะนะ มันเรียกว่าอะไรนะ ที่มัน
เป็นที่เป็นที่ไทยนะเนี่ย
คล้ายๆเบสบอลอะ
ปักธงชัย เบสบอลซอฟต์บอลอ่ะ
ไม่มันคือมันเรียกว่าอะไรนะคริกเก็ตคริกเก็ตบางทีก็มีคนมาเล่นคริกเก็ต เฮ้ย
คริกเก็ตไม้มันเป็นยังไงแล้ว
บางคนก็มีเฮ้ยพูดเลยว่าบางคนก็มาเล่นคริกเก็ตกันที่นี่แบบว่า
คริกเก็ตไม้มันเป็นยังไงครับ
ไม้มันเป็น
แปะแปะไว้ตรงนี้ครับเนี่ยลิงก์ตรงนี้ครับลิงก์
ลิงก์อะไรรูปก็พอ
อ๋อลูก
ไม้มันเป็นแบนๆป่ะคล้ายๆเบสบอลแต่ว่ามันแบนๆกว่าเว้ยแล้วก็มีคนเอาหมามาเดินแล้วก็
อ่านึกออกแล้วโอเค
มีคนเอาหมามาเดิน
เออกดหน้ากดหน้าจะเหมือนกัน
ใช่กฎมันคล้ายกับเบสบอล คนเอาหมามาเดินด้วย
นี่ ตอนนี้หน้าอะไรครับ
ตอนนี้ ตอนนี้หน้า ฤดูใบไม้ร่วงที่ยังไม่หนาวเลยปกติช่วง
บ่ายสามดูแดดเหมือนห้าโมงเนี่ย
ปกติช่วงนี้มันก็ต้องหนาวแล้ว แต่ปัจจุบันก็คือร้อนมากๆเพราะฝนเพิ่งตกไป
ร้อนเด็ก เหงื่อจะ
ถือว่าออกกำลังกายเดี๋ยวเดินออกไปหาอะไรกินแล้วก็
ใส่อะไรวะ เหนื่อยแล้วอ่ะขึ้นรถไป
รถอยู่ไหนอะ
ไม่ในขัด สรุปว่าไง
เป็นอย่างไร
น้ำองุ่นที่นี่ดีมากเลย
ครับ
อืมที่รักของที่รักอะไรอ่ะน้ำสตรอเบอรี่ปะ Cheers
เอาแย่ง อร่อย
หอมมากนะครับ นี่น่าจะเป็นพาย อุ้ยอุ้ยแสงสวย
แน่นอน
ขึ้นมา <coughs> เอาครับ เฮ้ยทำไมมุมกล้องมันเออโอเคมุมกล้อง ศูนย์จุดห้า เนี่ย อ่ะอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ ไส้กรอกแล้วก็ mashed potato แล้วก็ onion ring หอมทอด แล้วก็อันนั้นคืออะไรอ่ะ ที่รับสั่งอะไรมา
อะไรอ่ะ
ตอนที่รับ
อ๋ออันนี้เหรอ
ใช่
ไม่รู้เห็นเขาบอกว่าเป็นไก่เอ่อตรงนี้น่าจะเป็นสะโพกไก่ ที่แบบว่าเขาอบมาใช่แล้วก็มีพายพายไก่เหมือนกันอันนี้
อ๋อแล้วอันนี้เป็นพาย แล้วก็เกรวี่
แล้วก็อันนี้โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ เฟรนช์ฟรายที่อยู่ที่อังกฤษครับผม
ไม่ใช่เฟรนช์ฟรายมันคือชิปส์
คืออะไรนะ
ชิป
โคตรอะไรเนี่ยเลยใช่ก็คือผมเป็นอาหารแบบเนื้ออ่า
อุ๊ยอร่อยนะ
เนื้อสัตว์สีขาวใช่ปะ
อืม
แล้วก็เราก็จะ pair pairing กับ
กับไวน์
<coughs> ไวน์ขาวใช่ส่วนอันนั้นคือ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหสักพักแล้วอ่ะยังไม่ตอบเลย
<laughs> มันคือจินปะ
มัน อ่าจินผสมใช่ไหม
ผสมกับ black currant อะไรสักอย่างจินคือ
จินคืออะไรครับ มันต้องมาละจินนี่จ้ะจินนี่จ้ะอันนี้ไอ้
จินสีใสๆอะ
ตูดไม่แบบ ไม่มีอะไรเลย
จินจะสีใสๆแล้วก็ black currant แล้วก็
black currant black currant คืออะไรครับ
black currant
อ่า แปะรูปแปะรูปไว้ตรงนี้นะแปะรูป
มันภาษาไทยก็เรียก blackcurrant ไม่ใช่เหรอ
<coughs> ใช่ แต่ว่าหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออก
เออ
จริง ๆ เขารู้สึกว่ามันอ่ะเหมือนราสเบอร์รี่แต่สีดำ
ม่วงๆเออ
อ่าดวงดำออกม่วงๆไม่งั้นเขาไม่งั้นเขาก็ต้องเรียก purple currant
แต่ว่าเออมันผสมกับผลไม้สักอย่างหวานๆเปรี้ยวๆอ่ะแต่หอมหอมมากเลยหอม
อ่า แต่หอมหอมมาก มันเขารู้สึกว่ามีเกรฟฟรุตอยู่ด้วย
อ๋อใช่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 
ใช่ไหมมีน้ำเกรฟฟรุต
แต่น้องไม่ตรงปก
<coughs> อ่า ปกติมันจะต้องมีฝานเกรฟฟรุตลงไป
<laughs> ไม่ใช่ ในรูปอ่ะในรูปมันเป็นสีแบบนี้แล้วก็มี
เกรฟฟรุต
ส้มเออแล้วก็แบบ
ใช่นั่นแหละเกรฟฟรุต
อ๋อเออใช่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 แต่ว่าไม่เป็นไร
<coughs> หลายหลายคนหลายคนก็คืองงแล้วเกรฟฟรุตคืออะไรเกรฟฟรุตคือองุ่นปะ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
หมายถึงว่าเห็นด้วยกับ state อ่า statement ของที่รัก เห็นเนื้อ agree กับ statement ของที่รักไง ใช่เมื่อกี้อะ
อืม
ก็คือเกรฟฟรุตอ่ะมันคือส้มที่มันคือ citrus พูดแบบนี้ดีกว่า
อ่าใช่
อ่า เหมือนมะนาวเหมือนส้มเหมือนอะไรพวกนี้แต่
อืม
แต่ยังไง
แต่มันไม่ใช่ส้มอ่ะมันเปรี้ยวอะ
เออ ไม่เคยกินแบบปกติเหมือนกันว่ะ
เออไม่ใช่ไม่เคยกินเพียวๆอ่ะอืม
แต่ว่าแบบเนื้อด้านเปลือกอ่ะมันจะเหมือนส้มเลย แต่ว่าด้านในอ่ะมันจะเป็นเนื้อสีแดง
อืม
อ่า มันจะเหมือนส้ม squeeze
ทุกคนเห็นหน้าเขานานมากเลย
ใช่เพราะคนนี้หน้าเขาพูดเยอะกว่าที่รักเอง <laughs>
ใช่ หิว
อ่ะกินกินกินหั่นดูครับ
<laughs> โอ้ยต้องราดต้องรีบต้องราด
มีดมีดอยู่นู่นมีดอยู่นั่นอ่ะ
ไม่ต้องราดน้องก่อนเลยอุ้ย
โอ้ยจะไม่ต้องเอียงกล้องตามว่ะ
จืบ
เอาเมื่อกี้อะตามที่อ่านอะน้ำเกรวี่ที่ราดอะ
อืม
ทั้งคู่เลยนะ อันนี้กับอันนู้นอะก็คือเป็น
อืม
beef
จริงเอาจริงเหรอ
gravy ใช่เขาเห็น
ไม่ได้อ่านเลยร้อน
<laughs> ยังไม่ได้ชงเลย ปกติจะต้องแบบอร่อยเหรอไม่ร้อนอุ้ยอุ้ย
รีบรีบอืม
โอเค
หนาวหนาวหนาวให้ดูแพนเค้กก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่เป็นทรงแล้ว
อืม
ก็คือเอาไอ้ตรง
อ้าว
นี้ออกไป
คือรอบหน้าไม่ต้องมาก็ได้แบบนี้พูด